มีใครอยากเรียนมีคุณครูดาริต้าอยากเรียนคนเดียวเหรอ มีใครอยากดูอีกคุณนัทสึ มาคุณนัทสึไลฟ์กี่ครั้งแล้วนะ ฝากเพื่อนๆนะกดแชร์นะคะกดส่งใจส้มแล้วก็ ใครอยู่นอกไลฟ์อ่ะเข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ เข้ามาเรียนด้วยกันได้เลยนะคะ ใครอยู่นอกไลฟ์เข้ามาเรียนด้วยกันมาจะเข้าใจเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะเชิญชวนทุกคนนะที่ผ่านไปผ่านมานะคะอาจจะเพิ่งเลื่อนมาเจอครั้งแรกนะคะก็ มิวฝากตัวด้วยค่ะนะคะแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็เรียนด้วยกันนะครั้งเดียวได้ค่ะ เดี๋ยวมิวสอนวิเคราะห์หลังบ้านการไลฟ์สดหลังจาก3เทคนิคของ วิธีทำคลิปให้เป็นไวรัลนะคะแล้วหลังจาก3เทคนิคนี้เดี๋ยวจะวิเคราะห์หลังบ้านในเรื่องของการไลฟ์สดเพิ่มเติมกัน และวันอาทิตย์นี้เรียนเจาะลึกนะคะเรียนเจาะลึกใครจะเข้ามาเรียนเจาะลึกหลังบ้านก็กดตะกร้านี้ได้เลยมันมีซูมย้อนหลังตอนนี้7วันแล้วแล้วเราก็มีเรียนซูมสดแล้วก็ยังเรียนอีกหลายๆ day เลยนะคะ ข้อ1นะคะถ้าเราอยากทำคลิปให้เป็นไวรัล1ค่ะตอนนี้ข่าวอะไรมาแรงกระแสอะไรมาแรงให้หยิบจับมาเล่นได้เลยนะคะอันนี้คือข้อแรกนะ สวัสดีพี่เดือนสวัสดีค่ะฝากพี่เดือนกดติดตามมิวด้วยนะคะแล้วก็มิวขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ฝากทุกคนเอ็นดูด้วยนะ ฝากทุกคนเอ็นดูด้วยนะคะแล้วก็ ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเทคนิคจากจีนจริงๆเนาะมันไม่มีแบบว่าไม่มีบอกในหนังสือ ยิ่งบทอันเนี้ยค่ะยิ่งหลักสูตรนี้นะคะไม่มีสอนในหนังสือประเทศไทยเป็นหลักสูตรของจีนล้วนๆเลย อันแรกนะคะถ้าเกิดเทรนตอนนี้อะไรมาแรงให้เราจับเทรนนั้นเล่นเลยอย่างก่อนหน้านี้ก็ มีเขาเล่นเทรนอะไรกันนะเช่นทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าครูตีที่สอนให้แบบอันนี้ไม่ได้พาดพิงนะหมายถึงว่ากระแสตอนนั้นที่มันมาแรงอะค่ะครูตีที่สอนให้ ผู้หญิงมีสองบ้านประมาณนั้น เราสามารถเอาในเรื่องเทรนนั้นอะมาประยุกต์ให้เข้ากับเรื่องราวของเราได้อันนี้กระแสอะไรมาแรงให้เล่นกระแสอะไรที่มาแรงเช่นวันปีใหม่ที่เขาแบบจุดพลุกันมิวก็เล่นในกระแสนั้นก็คือมิวก็ไปงานปีใหม่มาใช่ไหมคะแล้วก็มันมีกระแสเรื่องพลุมิวก็เอาเรื่องพลุอะมาโพสต์บ้างคือ เรื่องเรียนเรื่องสอนอะของมิวจะ 95% อีก 5% อะมิวจะแบ่งไปเล่นคลิปกระแสบ้างไม่ได้สอนทั้งหมดทุกคลิป แล้วคลิปอะไรที่มันเป็นกระแสมันจะวิ่งดีกว่าคนไม่ค่อยดูเรื่องสอน นะคะคนไม่ค่อยดูเรื่องสอนบางทีคนก็อยากดูอะไรที่ผ่อนคลายเพราะฉะนั้นแบ่งช่องของเราเนี่ยนะคะไปเล่นคลิปกระแสบ้าง2ค่ะคำพูดอะไรที่กำลังฮิตในตอนนี้ให้เราเอามาพูดได้เลยเช่นก่อนหน้านี้ก็มีไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาเนาะและมีคำพูดอะไรที่เป็นกระแสนะตอนนี้ เราเอามาเล่นได้เลยค่ะเอามาทำคลิปเอามาทำแบบเลียนแบบหรือว่าเป็นลิปซิงค์ เป็นคำพูดของคนดังก็ได้เราเอามาเล่นได้อันที่3นะคะก็คือเพลงอะไรที่เป็นกระแส รู้ไหมคะว่าเพลงอ่ะมันสามารถดันฟีดของเราได้ดี เพราะว่าเพลงที่มันเป็นกระแสอยู่อ่ะ คนเขาชอบดูอยู่แล้ว แล้วเราทำคอนเทนต์นั้นใส่เพลงนั้น คนจะเจอคลิปเราได้มากขึ้นด้วย ใครทำคลิปขายของอยู่ เล่นเพลงที่เป็นกระแสด้วย ถ้าเราอยากให้เพื่อนๆเจอคลิปของเรา 3 ข้อเลย มีเพื่อนๆคนไหนมาเข้ามาใหม่นะคะ เห็นโปรไฟล์ของมิวแล้วกดบวกได้เลย ทีนี้เดี๋ยวไปวิเคราะห์หลังบ้านของการไลฟ์สดกันค่ะ มิวฝากไว้2ตะกร้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะเข้าตะกร้าที่เรียนฟรี อันนี้ทุกคนกดตะกร้าที่ 2 ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องหลักสูตรของจีน แต่ถ้าอยากจะเรียนลึกกว่านั้นกดตะกร้าที่ 1 เพราะว่าตะกร้าที่ 1 มันเป็นในเรื่องหลักสูตรของจีนเยอะมาก แล้วก็เรียนในเรื่องของไลฟ์สด และหลักสูตรพวกนี้ไม่มีสอนในหนังสือไทยนะคะ เป็นในเรื่องของหลักสูตรจีนล้วนๆ 1,599 บาทนะคะ มีเรียนมากกว่า 50 หัวข้อด้วย พี่โก้สวัสดีขอบพระคุณนะ พี่โก้กดติดตามมิวหรือยัง ฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวเวลามิวมาไลฟ์จะได้เจอกัน มาวิเคราะห์หลังบ้านการไลฟ์สดกัน แล้วก็เราเรียนรู้เรื่องการไลฟ์สดกันวิเคราะห์หลังบ้านอันนี้ไปเลย ตัวอย่างที่มิวจะให้ดูอะค่ะ มันเป็นช่องสำรองที่มิวลองไลฟ์เล่นๆดูนะคะ จะได้มีสถิติหลังบ้านให้เพื่อนๆช่วยกันวิเคราะห์ด้วย ทีนี้ มันมีในเรื่องที่เรานะคะอยากจะรู้อีกว่า คนที่ติดตามเราอ่ะเขาเล่นคลิปเขาเล่นมือถือในช่วงไหนมากที่สุด อันนี้เดี๋ยวมิวก็สอนเพิ่มเติมด้วย ใครอยู่เรียนกับมิวนะ ฝากเพื่อนๆเคาะจอเคาะใจไม่มีของขวัญก็ ทุกคนเคาะจอเคาะใจหรือส่งใจส้มเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะ พยายามจะอยู่ถึง 11 ครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย1ชั่วโมงนี้เราก็จะเรียนกันยาวๆค่ะ ใครยังไม่ไปไหนก็เรียนอยู่ด้วยกันกับมิวนะคะ และถ้าใครกดที่ตะกร้าที่ 2 แล้ว อันนี้คือเข้ากลุ่มเรียนฟรีนะคะ เดี๋ยวมิวใส่ให้ ทักทายกันได้เลยค่ะ ตะกร้า 1 2 เพื่อนๆคนไหน